สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง
น้องก็จะเลิกตอกเบ็ด ตอกเบ็ด เพราะมีพี่คอยเฮ็ดให้
ตะเกีย ไปตกเบ็ดมาห้วยตึกเท่า ปกติก็จะไปตกนี่แหละ ไปเอาปลาช่อนมั่ง ชะโดมั่งปลาแบดมั่ง แล้วบังเอิญได้ปลาแบดมา ได้มาเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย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  นี่ตัวใหญ่เปล่า นี่แหละคือเรื่องจะเล่าให้ฟัง เราก็ลากเบ็ดมามันกินแล้วใช่ไหมเราก็ลาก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 ปลามา คนมันจะซวยอะเคาะซ้ำกำซัด จะได้กินปลาเต็มตัวดีอยู่ดีๆอะชะโดหวดดองับห่างปลากูเนี่ย ดูสิเนี่ย เห็นไหมแหว่งเลยจากที่จะได้กินปลาตัวเต็มๆอะ ห่างหาย ก็เอาวะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำ กระพงทอดไม่ใช่ กระพงหนึ่งมะนาวกินไงไปซื้อของมาแล้ว นี่ แล้วก็ทำง่ายๆ คนอยู่ห่อก็ทำได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง ไป นี่ ต่อไปเอากระพงไปล้างแล้วก็ไป ขอดเกล็ดล้างไส้ก่อน นี่ เราก็ ขอดเกล็ดปลาควักไส้แล้วบั้ง ก่อนเอาไป ทำเนี่ยเรายัดตะไคร้แล้วก็โหระพา เราไม่ต้องไปนึ่งอันเนี้ย เราไปเข้าไมโครเวฟไปดู นี่ เตรียมตัวเอาปลาเข้าไปในไมโครเวฟ ปิดไฟ เราเอาไฟกลาง ก็ตั้งไปก่อนเลยประมาณห้านาทีก่อน
A few minutes later.
เอาละปลาเราก็ซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหรอมาดูดิ ไหนนี่ โอ้ร้อนร้อนร้อนระวังร้อน นี่ปลามันก็ซุกได้ที่แล้วปลาต่อไปเก็บทำน้ำราดปลากันดีกว่า ไปทำน้ำราดปลาต่อ ต่อไปเราจะมาทำน้ำราดตัวปลากัน เราก็จะมีเนี่ยมะนาว เราเอามะนาวมาหั่นไว้ก่อนเลยนะ นี่ หั่นมะนาวแล้วก็บีบน้ำมะนาวเข้าไปเลย พอได้น้ำมะนาวแล้วต่อไป เตรียมพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียม แต่กระเทียมนี่ต้องปอกก่อนนะ ขอเวลาไปปอกกระเทียมแป๊บ อ่าเราแกะกระเทียมเสร็จแล้วต่อไป ใส่น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ น้ำตาลอันนี้ก็จะใช้เป็น น้ำตาลปี๊บ มันแข็งหน่อยรอแป๊บ อ่ะน้ำตาลปี๊บได้ละเราใส่ไปเลย ใส่ไปพอประมาณ เดี๋ยวค่อยมาชิมกันอีกที แต่น้ำตาลปี๊บมันหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ต่อไปก็เราก็ปั่น ปั่นพอหยาบๆ รู้ไหม <laughs> ปั่นหยาบๆเขาปั่นกันไง ปั่นอัตโนมือกู อืม อร่อย อร่อยแล้ว ไปเตรียมตัว <coughs> ราดบนตัวปลา อ่า ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เอาน้ำซอสเรา น้ำเนี่ย น้ำราดเราราดบนตัวปลาไปเลย นี่เห็นป่ะ ฉ่ำๆไปเลย ไม่ต้องไปซื้อกิน ตกปลามาได้ก็ มาทำ อยากกินเพชรเท่าไหร่ก็ใส่ไปต่อไป เป็นการ ตกแต่งตัวปลาละ กับมะนาวเนี่ย มะนาวหั่นซีก นี่ มะนาวหั่นซีกไป ตกแต่งไปให้สวยๆ จะได้ดูแลน่ากินหน่อย ถึงหน้าตา ไม่ใช่ไม่ใช่ ถึงรสชาติมันจะ ไม่โอเค ขอให้หน้าตามัน น่ากินเราก็ โอเคละ พริก พริกแจ่ว แต่งสีสัน ตึ๊บ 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 นี่ เป็นไง ปลากระพงนกยุงนึ่งมะนาว กินได้ อร่อยด้วย อันนั้นมาช่องใครไม่รู้ ดูอีสูตรเนี่ย อีสูตรกินสูตรปลาเนี่ย มาจากกินได้อร่อยด้วย น่ากินปะล่ะ ไปกินกันดีกว่า มาลองมาชิมปลากัน นี่เห็นไหม ตะกี้ลืมใส่เนี่ย ลืมบอกขึ้นช่าย ลืมใส่ นี่ปลาเราก็สีสวยเลยนะเนี่ยเห็นไหม อืม อร่อยเหมือนร้านอาหารเลย ลองกินไม่เชื่อลองไปทำกันดู มันก็อร่อยมากจริงๆ เนี่ยถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ปีนึงจะลงคลิปทีนึงช่วยกันหน่อยเถอะขอร้องละ สวัสดีครับ